พี่น้องประชาชนครับช่วงเวลาหลายสัปดาห์และหลายเดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเราอาจจะต้องผเผชิญกับช่วงเวลาที่เลวร้ายและเป็นช่วงเวลาที่ยากลําบากของประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราช่วงเวลานี้จะเป็นบททดสอบที่เราทุกคนไม่เคยผเผชิญมาก่อนจนถึงวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าประเทศไทยกําลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของภาวะวิกฤตจากไวรัสโควิด COVID -19 และสถานการณ์อาจจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นและเลวร้ายยิ่งขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าซึ่งจะต้องส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายสุขภาพใจรวมทั้งไรายได้และการใช้ชีวิตของคนไทยทุกคนด้วยเหตุนี้ผมในฐานะนายกรักฐมนตรีจึงจําเป็นต้องดําเนินมาตรการต่างๆด้วยความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อเราสามารถหยุดการแพร,แร่ระบาดพร้อมกับลดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้ผมจะเข้ามาบราการการจัดการกับไวรัสโควิด -19 ในทุกมิติอย่างเต็มตัวทั้งด้านการป้องกันการระบาดการรักษาพยาบาลไปจนถึงการเยียวยาและฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบของโควิด -19 ผมจะเป็นผู้นำในภารกิจนี้และแรายงานตรงต่อประชาชนชาวไทยทุกคนโดยจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั่วราชอาณาจักรโดยอาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการการระบาดของโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงตั้งแต่วันที่26มีนาคม2563เป็นต้นไปซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแล้วและจะยกระดับศูนย์บริหารสถานการการแพร่ระบาดของโรคเชือเ้อไวรัสโคโรนา2019 ก็ได้ตั้งไว้แล้วให้เป็นหน่วยงานพิเศษตามมาตราเจ็แห่งพระราชกำหนดเพื่อบูรณาการทุกส่วนราชาการและสั่งการทุกส่วนราชาการได้อย่างมีเอกภาพรวดเร็วเนื่องจากในสถานวิกฤตเช่นนี้เราจะเป็นต้องรวมศูนย์สั่งการไว้ที่เดียวเพื่อจะกำหนดแนวท,ทางที่ชัดเจนและขะจัดปัญหาการทํางานแบบต่างคนต่างทำของหน่วยงานต่างๆโดยมีผมเป็นประธานจาก,กําหนดให้ ปลัดาการะทวงสาธารณสุขจะเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการฉุกเฉินด้านสาธารณสุขประหลากระทวงมหาไทยเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการฉุกเฉินด้านการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประดลากระทวงพาณิชย์จะเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการฉุกเฉินด้านการควบคุมสินค้าและเวชภัณฑ์ ปรักระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานฉาุกเฉินด้านการต่างประเทศและการคุ้มครองช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศและมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานฉาุกเฉินด้านความมั่นคงการปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจรวมทั้ง มีทีมงานจากทุกภาคส่วนจะเป็นคณะที่ปรึกษามีการประชุมร่วมกันทุกวันทั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับทราบข้อมูลสถานการณ์เป็นภาพเดียวกันเมื่อผมแจกจ่ายงานไปแล้วทุกฝ่ายจะรับทราบแผนงานทั้งหมดไปพร้อมกันสามารถจะทำงานสอดประสานไปในทิศท,ทางเดียวกันได้ซึ่งผู้จัรายการต่อประชาชนจะต้องเป็นผมหรือผู้ที่ผมมอบหมายเท่านั้นสำหรับข้อกำหนดต่างๆเช่นการห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง การปิดสถานที่เสี่ยงซึ่งมีการปิดไปบ้างแล้วการปิดช่องทางเข้าประเทศการเสนอข้อพึงปฏิบัติสำหรับผู้สูงวัยคนป่วยและเด็กการห้ามกักตุนสินค้าการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผลการห้ามเสนอข่าวบิดเบือนจะมีการประกาศตามมาหลังจากที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วผมขอยืนยันว่าภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้จะไม่มีการปิดร้านค้า ที่จะมาสิ่งของที่จําเป็นต่อการดำรงชีวิตข้อกําหนดเหล่านี้อาจจะสร้างความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนอยู่บ้างแต่ก็ขอให้ทุกท่านในรวมมือและเสียสละเพื่อสนรวมงานหลักๆที่เราจะต้องให้ความสาคัญมากที่สุดและดําเนินการควบคู่กันไปก็คืองานป้องกันการระบาดโดยการควบคุมพื้นที่ทุกพื้นที่และใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่นแอปพลิเคชันกานดโลเคชั่น มอช่วยในการเฝ้าสังเกตอาการหรือวอรันทีนการรักษาพยาบาลรวมทั้งการเยียวยาฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบของเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ผมจะปรับปรุงให้การสื่อสารเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 กับประชาชนให้มีความถูกต้องชัดเจนและครบถ้วนโดยผมได้สั่งการให้มีการถาแถลงขา่าวเกี่ยวกับสถานการณ์และมาตรการต่างๆรวมถึงคำแนะนำต่อประชาชน เพียงวันละหนึ่งครั้งเพื่อลดความซ้ำซ้อนลดการบิดเบือนข้อมูลและลดการสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนผมขอ,อยืนยันว่าประชาชนจะได้รับข้อมูลที่เป็นทางการตรงไปตรงมาโปรง่งใสและชัดเจนจากเพียงแหล่งเดียวเป็นประจำทุกวันนอกจากนี้ผมขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนได้เพิ่มความรับผิดชอบในการรายง,งานข่าวขอให้ใช้ข้อมูลจากการถแถลงประจำวันของทีมสื่อสารเฉพาะกิจและทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเป็นหลักแทนการขอสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเพื่อท่านเหล่านั้นได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าหากทําได้เช่นนี้สื่อมวลชนจะเป็นกําลังสาคัญในการต่อสู้กับภัยโควิด -19 ครั้งนี้สำหรับผู้ใช้โซเชียลมีเดียทุกท่านพวกเราคือทีมเดียวกันทุกท่านสามารถจะร่วมแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องจากการถแถลงประจําวันช่วยกันรายงาน และต่อต้านการแชร์ข่าวปลอมและใช้ความคิดสร้างสารรค์ของท่านเพื่อช่วยให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้รับรู้และเข้าใจข้อมูลได้ง่ายและกว้างขวางยิ่งขึ้นนอกจากนี้ผมขอเตือนกลุ่มคนที่จะฉวยโอกาสหาผลประโยชน์บนความทุกข์้อนความเป็นความตายของประชาชนให้รู้ไว้ว่าอย่าคิดว่าจะหลุดพ้นไปได้ผมจะทําทุกอย่างที่จะใช้กฎหมายจัดการกับคนเหล่านี้อย่างรวดเร็วเด็ดขาดและไม่ปราณี การประคาใช้กฎหมายและข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวกับการควบคุมโรคจะเข้มข้นขึ้นมากทั่วประเทศทั้งการเอาผิดผู้ที่ละเมิดกฎหมายและการอาผิดขา้าราชการและเจ้าพนักงานที่ละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรก็ตามภาครัฐอย่างเดียวไม่สามารถจะฝ่าวิกฤตไปได้เพียงลําพังถ้าเราไม่จับมือและดึงภาคส่วนอื่นเข้ามาเป็นทีมเดียวกันกับภาครัฐประเทศไทยโชคดีที่เรามีคนเก่งมากมาย ยู่ในภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่พร้อมจะช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหาภายในหนึ่งสัปดาห์ผมจะกระจายทีมงานไปทำความเข้าใจกับปัญหาและความต้องการของทุกกลุ่มรวมทั้งรับทราบศักยภาพของแต่ละกลุ่มในการที่จะเข้ามาร่วมมือกันแก้ปัญหาผมจะดึงคนเก่งเหล่านี้มาร่วมกันทำงานต่อจากนี้ไปมาตราการต่างๆที่รัฐจะออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อรายนี้ จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนผมขอความร่วมมือและขอให้มีความรับผิดชอบต่อตอนเองและสังคมรวมทั้งปฏิบัติตามนโยบายป้องกันโรคระบาดนี้อย่างเคร่งครัดบ,บางคนอาจจะรู้สึก,กว่าเสียสิทธิเสรีภาพแต่ก็เป็นการทำเพื่อปกป้องชีวิตของท่านเองของครอบครัวท่านและของคนไทยทุกคนหากผู้เราเข้าใจเข้มงวด ได้จริงจังในเวลาไม่นานผมก็มั่นใจว่าพวกเราจะสามารถก้าวพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่สร้างความเจ็บปวดและทะ้าทายความรักความสามาัคคีของพวกเราทุกคนแต่ขณะเดียวกันช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของเราคนไทยทุกคนออกมานั่นก็คือความกล้าหาญความรักที่มีต่อพี่น้องร่วมชาติความเสียสละที่จะช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงความเอื้ออทรต่อกันและกันซึ่งจะนำพาให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ด้วยความสามัคคีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันความมีน้ำใจของคนไทยซึ่งหาไม่ได้จากชาติใดในโลกเวลาโควิด COVID -19 ที่น่ากลัวและอันตรายได้สร้างความเสียหายไปทั่วโลกก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่เวลสโควิด COVID -19 ไม่สามารถทำ้ายได้ก็คือความดีงามในใจและความสามัคคี ของคนไทยจะกลับมาเปล่งประกายไปทั่วผื้นแผ่นดินไทยอีกครั้งผมในฐานะนายกรัฐมนตรีขอให้คำมั่นสัญญากับทุกคนว่าผมจะเดินหน้าสุดความสามารถเพื่อนำพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยความปลอดภัยและสวัสดีภาพของประชาชนคนไทยทุกคนอันเป็นสิ่งสังมพันเหนืออื่นใดผมขอให้ทุกคนเชื่อมัน่นและร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ประเทศไทยที่รักของเราทุกคนจะต้องกลับมาแข็งแรงอีกครั้งเราจะสู้ไปด้วยกันและเราจะชนะไปด้วยกันขอบคุณครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรโดยที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019หรือโรคโควิด19 ซึ่งเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่ายและเป็นอันตรายอย่างมากต่อชีวิตของผู้ติดับเชื้อประกอบกับในขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคทั้งยังไม่มียารักษาโรคโดยตรงจึงมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั่วโลกจนองค์การอนามัยโลกต้องประกาศให้การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019เป็นการระบาดใหญ่และขอให้ประเทศในกลุ่มอาเซียน บังคับใช้มาตราการที่เข้มงวดเด็ดขาดยิ่งขึ้นการระบาดของโรคดังกล่าวจึงเป็นสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนซึ่งต้องใช้มาตราการเข้มงวดและเร่งด่วนเพื่อควบคุมไม่ให้โรคแพร่ระบาดออกไปในวงกว้างประกอบกับมีการกักตุนสินค้าจําเป็นต่อการเฝ้าระวังและควบคุมติดตามการระบาดการป้องกันและการรักษาโรคตลอดจนการกักตุน เครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชนซึ่งต้องป้องกันมิให้เกิดภาวะขาดแคลนอันจะเป็นการซ้าเติมความเดือดร้อนของประชาชนกรณีนี้จึงจำเป็นต้องใช้มาตรการเร่งด่วนเพื่อรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของประชาชนและการดำรงชีวิตโดยปกติสุขของประชาชนอาศัยอำนาจตามความในมาตราหแห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช2548นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจึงให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรสำหรับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปควบคู่กันทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่26มีนาคมพุทธศักราช2563จนถึงวันที่30เมษายนพุทธศักราช2563ประกาศณวันที่25มีนาคมพุทธศักราช2563พลเอกประยุทธ์จัน์โอชานายกรัฐมนตรี แถลงการสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช2548ตามที่นายกรัฐมนตรีด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่24มีนาคม2563และตามคำแนะนำของผู้บริหารและนักวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ได้อาศัยอำนาจตามความในมาตราห้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช2548ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่26มีนาคมพุทธศักราช2563จนถึงวันที่30เมษายนพุทธศักราช2563นั้นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว เป็นไปตามกฎหมายที่มีอยู่แล้วตั้งแต่พุทธศักราช2548อันเนื่องจากขณะน,นี้ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา2019ซึ่งเป็นโรคระบาดใหญ่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่แต่แพร่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วและประเทศไทยได้รับผลกระทบเช่นกันในขณะน,นี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาที่ได้ผลรัฐบาลได้ใช้มาตรการป้องกันสกัดกัน้น ชะลอและสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนมาเป็นลำดับและประเมินสถานการณ์เป็นรายวันตามความคืบหน้าของสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารและคำแนะนำทางการแพทย์ของบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนด้านสังคมความเป็นอยู่เศรษฐกิจการครองชีพทรัพยากรของรัฐด้านการสาธารณสุขและป้องกันการตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุ บัดนี้ทุกฝ่ายเห็นว่าสถานการณ์ควรยกระดับขึ้นสู่การบังคับใช้มาตรการขั้นสูงสุดได้แล้วเพื่อว่ารัฐจะสามารถนำมาตรการอื่นๆมาบังคับใช้เพิ่มขึ้นจากเดิมส่วนจะเลือกใช้มาตรการใดก่อนหลังจะมีการประกาศและข้อกำหนดแจ้งให้ทราบต่อไปแต่ในเบื้องต้นจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเสียก่อนซึ่งได้ประกาศแล้วในวันนี้ผลจากการประกาศดังกล่าวคือ รัฐบาลจะมีช่องทางตามกฎหมายเข้าควบคุมหรือบริหารสถานการณ์ได้เช่นจะมีการโอนอำนาจบางประการของรัฐมนตรีตามกฎหมายบางฉบับมาเป็นของนายกรัฐมนตรีเท่าที่จำเป็นและเป็นการชั่วคราวเพื่อความรวดเร็วและบูรณาการจะมีการออกข้อกำหนดคือข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติบ,ตบ,ตบางอย่างเช่นห้ามเข้าออกสถานที่บางแห่งห้ามหรือจำกัดการเข้าออกราชอาณาจักร และการเคลื่อนย้ายประชาชนจำนวนมากข้ามเขตพื้นที่การควบคุมการใช้ยานพาหนะเส้นทางจราจรการควบคุมสินค้าและเวชภัณฑ์มาตรการเหล่านี้แม้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและแม้ว่าสถานการณ์จากตัวเลขจำนวนผู้ติดรับเชื้อและการเสียชีวิตในประเทศจนถึงปัจจุบันจะยังไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นแต่หากยังคงมีการเคลื่อนย้าย หรือเดินทางการรวมตุ่มคนจำนวนมากเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันการติดต่อสัมผัสหรือใกล้ชิดและการขาดความรู้ความเข้าใจความรับผิดชอบตลอดจนการไม่ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามมาตรการป้องกันโรคตามหลักสากลประกอบก,บกับกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาเทศกาลและการเปลี่ยนฤดูกาลตามธรรมชาติเชื้อโรคโควิด -19 ย่อมมีโอกาสแพร่ไปได้เร็วและเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้น จนเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะจะกระทบต่อประสิทธิภาพในการให้บริการทางการแพทย์และกระทบต่อการใช้ทรัพยากรด้านการสาธารณาสุขของประเทศเช่นแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลยาและเวชภัณฑ์ต่างๆจนอาจขาดแคลนเข้าวันหนึ่งอันจะนำมาซึ่งความสูญเสียรุนแรงสุดจะประมาณได้ดังที่ปรากฏในบางประเทศในขณะน,นี้รัฐบาลจึงจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเสียแต่บัดนี้ เพื่อความไม่ประมาทอันจะเป็นการสร้างความมั่นใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติและคลายความวิตกกังวลของประชาชนการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นความจําเป็นเร่งด่วนเฉพาะช่วงเวลานี้โดยรัฐบาลจะพิจนารณาเลือกใช้เฉพาะมาตราการเท่าที่จําเป็นตามคําแนะนําทางการแพทย์และสาธารณาสุขเพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโดยถือว่าการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยและชีวิตของประชาชน การจัดสรรทรัพยากรเวชภัณฑ์และการให้บริการทางการแพทย์ให้ทั่วถึงเพียงพอแก่ประชาชนชาวไทยมีความสำคัญเร่งด่วนเป็นลำดับแรกซึ่งแน่นอนว่าความสะดวกสบายของประชาชนในระหว่างนี้ย่อมลดน้อยลงกว่าเดิมเพราะทุกคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยไม่เกิดภาวะขาดแคลนส่วนมาตรก,การช่วยเหลือเยียวยาผู้เดือดร้อน จะได้ทยอยดำเนินการต่อไปในยามนี้เรากำลังต่อสู้กับมหันตภัยที่มองไม่เห็นตัวคือเชื้อโรคและอาจจู่โจมมาถึงเราทุกคนในทุกพื้นที่ได้ทุกเมือ่อจึงจำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์และบังคับใช้มาตราการขั้นสูงสุดเพื่อความอยู่รอดร่วมกันซึ่งจะเป็นเช่นนี้ไประยะหนึ่งตามที่กฎหมายให้อำนาจรัฐบาลประกาศได้เป็นคราวๆไปคราวละไม่เกินสามเดือนแต่อาจประกาศขยายเวลาต่อได้อีก ตามความจําเป็นแห่งสถานการณ์อันที่จริงการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้กระทํามาหลายปีแล้วในขณะนี้ในบางพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่อาศัยเหตุแห่งการประกาศใช้ที่แตกต่างไปจากในครั้งนี้รัฐบาลขอให้ประชาชนวางใจในระบบการสาธารณสุขของประเทศและโปรโดดูแลรักษาสุขภาพตนเองเพราะความไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ขณะเดียวกันโปรโด,ดให้ความร่วมมือกับทางการ ในการปฏิบัติตามมาตรการและคำแนะนำทางการแพทย์อย่างเคร่งครัดตลอดจนรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ทางช่องทางที่เป็นทางการเช่นวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์ที่ระบุแหล่งข่าวอ,อ,อ้างอ้างอิงที่เชื่อถือได้ไมิใช่ข่าวลือหรือข่าวที่ไม่ปรากฏแหล่งที่มาหากมีข้อสงสัยให้สอบถามได้ที่กระทรวงสาธารณสุขหรือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019 หมายเลขโทรศัพท์หน,นึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งขณะนี้การอยู่กับบ้านตามคำกล่าวที่ว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติการไม่รวมกลุ่มกับผู้คนจำนวนมากการใช้มาตรการป้องกันโรคเพื่อตนเองและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นการใช้หน้ากากอนามัยเจลล้างมือการหมั่นล้างมือการไม่สัมผัสหรือรับเชื้อที่มากับฝอยละออกน้ำลายการเว้นระยะสัมผัสห่างจากผู้อื่นการไปพบแพทย์ในกรณีต้องสงสัย เป็นที่ยอมรับทั่วโลกแล้วว่าสามารถลดความเสี่ยงได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะป้องกันตนเองคนที่ท่านรักและประเทศชาติได้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องรัฐบาลจะได้ถแถลงให้ทราบเป็นระยะ,ะยะในโอกาสต่อไปสำนักนายกรัฐมนตรี25มีนาคม2563